อ่ะเนสจำได้แล้วมั้งเนาะของเนสสั้น อ่ะโซ่ครูอนุญาตให้ถือเพราะว่ายาว
โอ้ พูดถึงอะไรได้
คุณมงต้องมีอะไรแน่ๆบอกมาสิคะ
อีกหน่อยคุณอาจจะรำคาญใจเหมือนกับที่คุณเคยรำคาญท่านชายกลางที่คุณพูดถึงแต่หม่อมแม่หม่อมแม่หม่อมแม่
ไปลากลาก ไปอยู่กลาง
ตลอดเวลา
ไปลากไป ลากลากไม่ต้องยกลากไปได้ไหม
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
อีคุณหญิงเอ้ย
หันทางไหนครับ
หันทางครูสิจะหันหลังให้ครูทำไมล่ะเฮ้ย
โอ้
โอ้ยนี่ขำแน่ครูหมด
อ่ะ อ้าวโซ่เฮ้ย โซ่
ไปหนึ่งแป๊บนึงอีกรอบหนึ่งผม
เนส โอเคเอาไปไปดูให้พร้อมกัน
อ๋อคุณนะคะ
คุณปานครับ เมื่อกี้
อะไรนะคะ
ผมบอกว่าผมรักคุณปานมากเลยครับ
ไม่คุณหมงเอาอะไรมาพูด อะไรคะนี่ นี่คุณหมงพูดถึงใครกันคะนี่
ค่ำลง
คุณหมงเข้าใจผิดคุณหมงพูดถึงใครกันคะลืมหมดแล้ว
ลง เข้า
อ่า
โอเค สองคนเวลาที่หนูไป cast ไป audition ทันทีที่ได้บทมาหนูทำยังไง
ตีความหมายครับ
อ่าน อ่านทำความเข้าใจบท
อ่านสองอันเลยครับ
ทั้งหมดก่อนค่ะ
อ่านทั้งหมดก่อน
ค่ะ
ไม่ต้องจำถูกไหมคะอ่านทั้งหมดก่อนเพื่อที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
มีจังหวะไหนที่เราขำ ถ้าจังหวะไหนที่เราขำนั่นแปลว่าเรา คนเขียนบทเขาต้องการให้คนดูขำตรงนี้เราก็จะเห็นภาพเลยว่ามันจะเล่นออกมา คร่าวๆแต่ไม่ได้ไปไปดีไซน์นะ
อืม
คือจริงๆอ่ะนักแสดงมันจะฉลาดมากตรงที่ว่าเวลามันอ่านแล้วมันจะรู้เลยว่าผู้คนเขียนบทต้องการอะไรเราต้อง deliver ส่งสิ่งที่เขาต้องการออกไปให้ได้ด้วยนะคะจากนั้นพอเราอ่านเสร็จปุ๊บวิธีจำบทก็คือ แบ่งท่อนแบ่งใช้จำใช้ปิดจำเอาอย่างนี้หลังจากนั้นเวลาเราจะเข้าไปเล่นเราต้องหาอะไรคะ
ความต้องการ
ของตัวละครตัวละครมันต้องการอะไร
อืมค่ะ
นะคะก็พูดสิ่งที่ตัวละครมันต้องการตรงเวลามันต้องการต้องการกับตัวเองไหมต้องการกับคู่เล่นต้องการให้คู่เล่นทำไม อืมโอเค
ค่ะ แล้วอีกรอบนึงก่อน
บทแกสั้นมากเลยนะเนส
โอ้ยขอบผม
อ่ะพร้อม ไป and action
คุณหมงต้องมีอะไรแน่ๆบอกปานมาสิคะ
คุณปานครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าผมรักคุณปานมากเลยครับ
ค่ะ
ตอนนี้ผมก็ยังรักคุณปานอยู่ แต่ผมรู้สึก เราไม่คู่ควรกันเลยครับ
อะอะไรกันคะ
เราไม่คู่ควรกันเลยครับ
ไม่จริงอ่ะคุณหมงเอาอะไรมาพูด
ผมนึกดูแล้ว คุณปานสูงส่งมากมาย คุณปานมีสายเลือดไทยแท้ ที่บริสุทธิ์สืบสายมาจากสืบสายไปถึง พ่อขุนรามกลางเท้า รับราชการมาถึงสมัยอยุธยา กรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์ ถึงรัชกาลที่หนึ่งสองสามที่ห้าเจ็ดแปดเก้า
โอ้
คุณปานมีชาติกำเนิดสูงส่งผมเป็นลูกกำพร้าชาวจีน ที่ไม่มีพ่อแม่ การศึกษาก็ต่ำต้อย ซ้ำยังยากจนข้นแค้น
อะไรกันคะนี่ ไม่
อย่าครับ คุณปานอาจจะไม่รักผม คุณปานอาจจะแค่สงสารผม แต่อีกไม่นานคุณปานก็จะรู้สึกว่าคุณปานตัดสินใจผิดเพราะความ ความหุนหันพลันแล่น แล้วผมก็ แล้วผมก็จะเป็นภาระให้คุณตลอดชั่วชีวิต โดยที่คุณทำอะไรไม่ได้ เพราะคุณเป็นคนที่ใจดีเกินกว่าจะทิ้งผม ผมคงเหมือนกับ หินขัดขี้ไคล พวกนั้นที่คุณปานซื้อมาเพราะเป็นโรคโธ่สงสาร
คุณหมงคุณเข้าใจผิดแล้วอ่ะ
ผมรักคุณปานครับ คุณปาน ชาตินี้ผมคงไม่รักใครเท่าคุณ กลับมาอีกแล้วครับ กลับมาอีกแล้วครับ ผมต้องขอโทษที่ผมต้องพูดถึงอาม่า แต่ผมรักอาม่าด้วยความบริสุทธิ์ใจ เหมือนกับที่ผมรักคุณ และผมก็คงเลิกพูดถึงอาม่าไม่ได้ อีกหน่อย คุณอาจจะรำคาญใจเหมือนกับที่คุณรำคาญท่านชายกลาง ที่พูดถึงแต่หม่อมแม่หม่อมแม่หม่อมแม่ตลอดเวลา
คุณหมงพูดถึงใครกันคะ ปานงงไปหมดแล้วอ่ะ
ก็หม่อมแม่พันลายหม่อมแม่ของท่านชายกลางไงครับ ลาก่อนครับคุณปาน ชาตินี้ผม ชาตินี้ ผมคงไม่มีวาสนา ได้ได้เจอคุณอีกแล้ว ผมก็ ผมคงต้องไป ทึนทึก
ทึนทึก
ผม <laughs> ผม ผมคงต้องไปทึนทึกไปตลอดชีวิตเหมือนกับเพื่อนๆของคุณ
มันก็เดินจากไปปะ
เดินจากไปสิ
อะ
โอเค อ้าว
คุณหมอง ไม่นะ
จบ
จบแล้ว โอ้เจ็บหลัง
เดี๋ยวก่อน อ่ะ โซ่ คือต่อให้เราเล่น comedy แล้วเราจะเล่นเป็นเสียงอะไรก็ตามเสียงต้องดังก่อนอันดับแรก พอฟังแล้วไม่มีเสียงอะมันอึดอัด คนดูมันอึดอัดต้องแบบหูเงี่ยหูฟัง ข้อที่หนึ่งอันนี้สำคัญมากข้อที่สองต่อให้เราเล่นเป็น comedy แล้วมันพูดภาษา comedy แต่ตัวละครเนี้ยมันหมายความตามนั้นจริงๆฉะนั้นนะคะเราจะชอบบทไหมครู มันจะไม่พูดแบบ ย่าครับโอ้โหโทษเรียนสำเนียงด้วยเพราะว่าเราบอกว่าอย่าครับคุณปาน คุณปานอาจจะรักผมเพราะคุณปานสงสารผมแต่แง่ของโซ่มันจะเล่นอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นแบบว่า แต่อีกไม่นาน คุณปานก็จะรู้ว่าการผิดคือเหมือนเราเล่นเป็นเล่นอะแต่ถ้าเกิดไอตัวละครนี้มันหมายความตามนั้นจริงๆอะมันเศร้าจริงๆนะแต่คำมันคำมันตลกของมันเองนั่นน่ะนึกออกไหมแบบว่า เพราะคุณเป็นคนจิตใจดีดีเกินกว่าที่จะทิ้งผมไป ผมก็คงเหมือนกับหินขัดขี้ไคลพวกนั้นที่คุณซื้อมาคือมันคือมันก็เล่นจริงของมันไปอะค่ะ
ขี้ใคร
เออเออ ผมหินเนี้ย แล้วก็ปุ๊บพระชาตินี้ผมผมคงจะรักใครไม่ได้แล้วเท่ากับคุณ เอ่อคงไม่รักใครมากเท่ากับคุณแล้วก็อาม่าของผม เออแต่ผมก็ต้องขอขอโทษที่พูดถึงอาม่านะคะแต่ผมรักอาม่าด้วยความบริสุทธิ์ใจเหมือนกับที่ผม
พูดทำไม
คือนึกออกปะ
พูดทำไม
พูดทำไม คือคือในขณะที่แบบว่าขอโทษที่ผมต้องพูดถึงอาม่าแต่แต่ว่าผมรักอาม่าด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับคือ จะแก้ตัวทำไมฉันคงไม่หึงอาม่าแกหรอกอะไรเงี้ยนึกออกไหมแต่อันนี้มันเป็นคนซื่ออะซื่อเกินกว่าที่มันจะแบบปล่อยผ่านกับอะไรมันกลัวคนที่มันรักเข้าใจผิดอะเหมือนกับที่ผมรักคุณ แล้วผมก็คงเลิกเลิกพูดถึงอาม่าไม่ได้แต่หน่อยคุณก็อาจจะรำคาญใจเหมือนกับที่คุณเคยรำคาญท่านชายกลางที่พูดถึงแต่หม่อมแม่หม่อมแม่หม่อมแม่ตลอดเวลาอันนี้ก็แบบนี่พูดถึงใครกันคะปังงงไปหมดแล้ว เออมันก็งงเนี่ยก็หม่อมพรรณรายหม่อมแม่ของท่านชายกลางไงครับลาก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็
แล้วก็ลาก่อนไปเลยอะไรก็ไม่รู้หาเนี้ย
เออ ไอ้นี่ก็แบบอะไรคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นนะคะต่อให้เราเล่นบท comedy อะค่ะตัวละครมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเราก็ต้องรู้สึกอย่างนั้นจริงๆกับมันแต่ว่าในจังหวะหลายๆอันของโซ่ก็ดี เออดีมากเลยใช่มีจังหวะที่ดีมากคือเข้าใจในหลายๆอันเลยแต่ว่าเพียงแค่ขอให้อยู่บนทัศนคติคือล่าสุดครูไปดูละคร ตลก comedy เรื่องหนึ่งมา We Are Couple เป็น คือ เขาเล่น comedy แต่เขา เขาหมายความตามนั้นจริงๆอ่ะเขาไม่ได้รู้สมมุติว่าเขากำลังเดือดร้อนใจเขาไม่ได้แบบทำท่าเดือดร้อนใจแล้วก็คือเขาเดือดร้อนใจจริงๆอ่ะแล้วมันตลกออกมาเพราะความจริงของเขา เข้าใจใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้พยายามให้เราตลก ใช่ ดูเป็นคน character ตลกแต่ไม่ได้ตั้งใจทำให้เราตลก
ใช
ตลก
่
อย่าครับ
หยุดอยู่นี่นะคะ
อยู่ที่นี่นะครับ
เอออันนี้ตลก
จังหวะนี้ดี
เหมือนโซ่ก็เป็นคนตลกโซ่ก็เป็นคนตลก
อันนี้ดี
ใช่
แต่โซ่ก็ไม่ได้ตั้งใจให้ทำให้คนอื่นตลกอะไร
ใช่
สืบเชื้อสายไปถึงถึงสมัยพ่อขุนบางกลางเท้า
อันเนี้ยอันเนี้ยอะไรไม่รู้
กลางเท้าเมื่อกี้พ่อคุณกลางเท้า
กลาง กลางเท้า กลางข้าวลูกไม่เอกอ่าน
แม่บอกว่าข้าว
งงเลยอ่ะ
ข้าว
แต่อาม่านี่ฟังไม่รู้เรื่อง
เอออาม่ากลับมาฟังไปกลับมา
กลับมาม่าอะไรเงี้ย
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ซ้ายมืออาหาร
ใช่ค่ะโอเคค่ะ
หนึ่งสามหกเจ็ดเก้า
โอเค โอเค สำเร็จเสร็จสิ้น
ขอถ่ายรูปก่อนได้ปะ
เออ
มาถ่ายกันถ่ายกัน
ถ่ายกับเด็กด้วยนะเดี๋ยวนะ